รถดินครับผม ไปเอา กำลังสมดินครับ เอ้ยกำลังสมทางครับพี่น้อง สมทางเพราะว่าขนดินนะครับ นี่เลย เราจะดินให้นะครับเออเราจะขนดินไปให้นะครับ เจ้านี่นี่เองครับผม แต่ว่าเพิ่นกำลังสมทางอยู่ครับ ต้องสมทางเพราะว่าเพิ่นจะเอาดินไปให้นะครับผมผมสร้างดินไว้นะครับ คุณครับเจ้าหนึ่งครับอยู่คุณครับ ต้องแต่งทางดีๆนะครับ มันทางบ่ดีเลย มันจะไปยาก เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งหม่องดินลงกันนะครับ ไปทางพีกันนะครับ สาเก่าครับหม่องขุดดินครับดินงามๆนะครับ มองหันคือแคมป์นะครับแคมป์พวกเอ่อพนักงานขับรถเพิ่นนะครับพวกรถโจ๊กเพิ่นเนี่ย นะครับ จริงๆแล้วขั้นนี้ตายนะครับ นี่ครับ เมื่อวานนอนผูกอยู่นี่นะครับ นี่ครับผม ตายเอาหรอกครับ มองหันมันแขนแขนมองแขนมันหลุดนะครับมองโค้งๆมันนะครับ นี่ผมมาแบบฟ้าๆด้วยครับพี่น้อง แถวนี้นี่แมนเบิร์ดนะครับหมองคนขุดนะครับนะ เขาสัมปทานไหนเบิร์ดนะครับแถวนี้ครับ ตรงเลยครับ แต่ตอนนี้นี่เขากำลังเบิ้งนะครับพี่น้องครับตอนตอนนี้เขากำลังขุดสานะครับ เบิ้งดินครับ ดินงามๆนี่ครับ นี่เลยนะครับนะ โอ้ดินงามเลยนี่พี่น้อง เดี๋ยวเลยครับ ไปครับ ได้นี่ก็เจียวเลยแล้วครับนี่ เบิ่งครับพี่น้อง ไปครับเข้ามาเบิ่งกัน หาลูกค้ามาให้เพิ่ม
ไปลงไส
มองใกล้ๆกันนะด้านมิน เราเสียบางสิบกลัวอยู่หรอก
เพิ่นเตือนก็จะเอาอยู่หา
บ่ เพิ่นสิฮอดไสนี่ฮอดพี่บ่
มีหลายอยู่ครับนี่เพิ่นให้อันนั้นปลายยางเพิ่นลอกเป็นหน้าเลย
เออ
บ่ เฮ็ดหน้า เฮ็ดหน้าพอได้กินข้าวว่าซั่น
แมนแมน ผมยังได้บักแดงๆนั่นนะ
กินดีอยู่